เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับลินแบบละเอียดเลยนะ เพราะว่าเมื่อ สอง คลิปที่แล้วเนี่ยผมทำเกี่ยวกับทีมของลินแล้วก็รายละเอียดของลินแบบเล็กน้อยมาก แล้วก็คลิปที่สองเนี่ยผมทำเกี่ยวกับ combo ของลิน ซึ่งมันก็ไม่ค่อยละเอียดมากเพราะผมไม่ได้อธิบายเลยเลย เดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลินแบบละเอียดเลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม
刀と同じですね。
หมอกมืดรูปแบบที่หนึ่งนะครับหรือกระบวนท่าที่หนึ่งนะครับก็คือฟันหนึ่งทีแล้วก็จะได้ตั้งท่าหมอกด้วยนะครับปานหมอกกระบวนท่าที่หนึ่งนะครับเสียงกระซิบจากหมอกอันนี้กูแต่งเอง
切り倒します。
ต่อมานะครับหมอกมืดรูปแบบที่สามนะครับเป็นการฟันหนึ่งทีแต่ใช้ action point มากกว่าใบแรกนะครับผมแต่ก็ได้ตั้งท่าปานหมอกมาเหมือนกันนะครับถ้าเลือกได้ก็ใช้ใบแรกดีกว่าครับใบนี้ไม่คุ้มเพราะใช้ action point เยอะมากๆแต่ก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยครับผมไปดูกัน
命令を
ปานหมอกกระบวนท่าที่สามหมอกมืดแผ่ขยายไปเรื่อยแล้วกู
素早く。
ใบนี้ก็ไม่ต้องพูดมากนะครับใช้แล้วได้เกาะ
します。
ปานหมอกกระบวนท่าที่สองค่ายกลหมอกเฮ้ยเริ่มมันว่ะ
防い
ต่อมาเรามาพูดถึงการ์ดที่สามารถอัปเกรดได้ดีกว่านะครับนั่นก็คือ Darwin Slash นะครับผมจะพูดอิงตามตัวเลขหน้าจอนะครับปกติจะโจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับแต่ถ้าเราตั้งท่าปานหมอกจะโจมตีเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าตัวหนังสือด้านล่างมันเป็นสีดำใช่ไหมครับนั่นเป็นเพราะว่าเรายังไม่มีตั้งท่าปานหมอกนะครับ ทีนี้เราก็ตั้งท่าปานหมอกขึ้นมานะครับ
切り倒します。素早く。
จะสังเกตว่าตัวหนังสือด้านล่างไม่ได้เป็นสีดำแล้วนะครับเราทำตามเงื่อนไขครบแล้วนั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูการอัปเกรดของ skill นี้กันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างครับผม
この身を刀にし。
ทั้งหมดนี้ผมจะไม่อธิบายทั้งหมดนะครับผมจะอธิบายในสิ่งที่ผมใช้เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆสามารถดูแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้เอาเองได้เลยนะครับใบสุดท้ายนี้ก็จะแรงสุดนะครับผมแต่ที่ผมไม่ใช้ก็เพราะว่ามันใช้ action สองยังไงล่ะเพื่อนๆอ้าวแล้วเลือกอะไรดีผมจะเลือกใบนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีปานหมอกเราจะใช้ไม่ได้นะครับดูจากในรูปมันจะเป็นสีดำใช่ไหม
命令を
ใช้ท่าแรกเก็บปานหมอกนะครับ
一刀斬
จะเห็นว่ามันใช้ได้แล้วนะ
切り倒します。
ความแรงพอๆกันแถมยังใช้ Action Point ต่ำกว่าด้วยนะครับผมเออไม่ได้ใช้เลยนี่หว่าต่อมานะครับหมอกแห่งความมืดสังหารนะครับผมใบนี้นะครับเป็น
この身を刀にして。
main หลักเลยแล้วก็จะเป็นจุดเปลี่ยนหลายๆอย่างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมใบนี้ก็จะทำการทำให้เราตั้งท่าปานหมอกนะครับผมแล้วก็จะสุ่มการ์ดหนึ่งใบให้เราในมือครับ
命令を
เปิดปานหมอกพร้อมสุ่มการ์ดหนึ่งใบนะครับผมการ์ดนี้สามารถอัปเกรดได้ซึ่งผมก็มีการ์ดอัปเกรดอยู่ใบเดียวที่ยังไงผมก็เอาแค่ใบนั้นใบเดียวเลยซึ่งมันก็เป็นใบนี้ครับ
波紋のごとく。
ใบนี้จะสุ่มการ์ดโจมตีขึ้นมาสองใบนะครับซึ่งการันตีสองใบนี้แน่นอนครับผมซึ่งจะทำให้เราโจมตีต่อเนื่องได้อย่างรัวๆเลยแต่ว่าการ์ดนี้จะไม่ตั้งท่าปานหมอกแล้วนะครับถ้าเราเลือกอันนี้มา
波紋のごとく。命令を立ち上がる霧。沈み込む黒い。
เงื่อนไขของเขาก็คือห้ามกดซ้ำครับถ้าเกิดว่ามีสองใบในมือพร้อมกันห้ามกดซ้ำไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบนี้ครับ
切り倒し波紋のごとく。
命令を波紋のごとく。
โอ้ จบแล้วชีวิต ก็ตามนั่นแหละฮะ การ์ดต่อมานะครับ การ์ดนี้ก็จะเป็นการ์ดโจมตีนะครับผม ก็ถ้าเรามีปานหมอกนะครับ ก็จะทำการโจมตีเพิ่มขึ้นหรือเพิ่มฮิตนั่นแหละ พูดง่ายๆคือตีแรงขึ้นนั่นแหละถ้าเรามีปานหมอกนะ ส่วนการ์ดอัปเกรดนะครับสำหรับใบนี้มันก็ดีเกือบทุกใบเลยนะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผม อันนี้ตอนยังไม่ตั้งท่าปานหมอกนะครับ
切り倒します。
อ่ะเดี๋ยวฟันเก็บ stack ก่อนนะครับ
一刀断命令を。
อ่า เราทำตามครบเงื่อนไขแล้วนะครับ ทีนี้เอฟเฟกต์ข้างล่างก็จะได้ใช้แล้วทีนี้ก็จะฟันแรงขึ้นนะครับ
立ち上がる霧。
การ์ด เอ็ม วี พี ของลินอีกหนึ่งใบนะครับ เป็นการ์ดที่ดีมากๆเลยนะครับผม สามารถเก็บตั้งท่าปานหมอกให้เราได้ แล้วก็สามารถเพิ่มพลังโจมตีให้เรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ส่วนการอัปเกรดของการ์ดสำหรับผมมีแค่ใบเดียวเท่านั้น แล้วแต่เพื่อนๆจะทำตามผมไหม แต่ผมขอแค่ใบนี้ใบเดียวเท่านั้น นี่เลยครับ เปลี่ยนจากพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเสกการ์ด Annihilation หนึ่งใบนะครับผม แล้วมันดียังไง จำใบนี้ได้ไหมครับ ใบนี้ก็สามารถเรียก Annihilation ได้เหมือนกันนะครับ การ์ดมันจะทับกันนะครับผม แต่ใบนี้สามารถทับได้ครับ
命令を波紋のごとく。
เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ มันไม่ได้หมดแค่นั้นนะครับ มันสามารถเก็บปานหมอกไว้ให้เราได้ ไม่ว่าเพื่อนเราจะตี ปานหมอกที่เราตั้งท่าอยู่ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมครับ
行こうか。もう一度振ってみようか。
これこそ神の真なる天罰なのです。
อ่าพี่ฮะพี่ฮะผมเห็นคนมาแขวะในคอมเมนต์พี่อะครับ เขาบอกว่าถ้าพี่เอาตัวละครตัวอื่นไปตีอะ stand ตั้งท่ามันจะหายอะให้ไปฝึกมาใหม่ไปก่อนมาทำคลิป
行こうか。もう一度振ってみようか。
これこそ
เอาหน้าเขาอาจจะไม่เคยเห็นเราตอนทำคลิป combo ก็ได้ช่างเขาเถอะ ใบสุดท้ายนะครับเป็นใบที่ไม่สามารถทำให้ลินไปสุดทางได้นะครับ
刀と同じですね。
เพราะแม่งใช้โคตรจะยากเลยนะครับ พลังโจมตี หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ และบวกการ์ด skill ที่อยู่ในมือ skill แบบเนี้ย skill ของใครก็ได้ที่อยู่ในมือนะครับ ทั้งหมด ห้า ใบจะทำให้โจมตีได้เป็นฮิตตามจำนวนการ์ด skill ที่อยู่ในมือครับผม
必要ですか？
สุดท้ายและเดี๋ยวเราจะไปกันแบบไวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ Fragment นะครับผมว่าใส่อะไรบ้าง
刀と同じですね。
ก็จะใส่เป็น Void สี่ ชิ้นนะครับ เซตแล้วก็ Attack นะครับ หรือจะเป็น Critical ก็ได้นะครับ Critical สี่ ชิ้น Critical Damage อะนะ ที่มันจะเป็นแบบว่า อ่า เดี๋ยวผมให้ดู อ่า ก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับผม อ่า ชิ้นนี้ครับ ซึ่งจะบวก Damage Critical ให้กับการ์ดที่มีพลังงาน ก็คือใช้ Action Point หนึ่งนั่นแหละ ก็คือลินอะหลักๆ combo ของลินก็ Action Point หนึ่งอยู่แล้ว อนาคตผมว่าก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้แหละ รอผมเลเวลสี่สิบก่อนก็จะหาของทองเป็นอันนี้เลย อันนี้ผมก็จะมาสอน combo เบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าการ์ดที่ทำให้เราได้การตั้งท่านะครับ
波紋のごとく。
มันจะไม่ตั้งท่าอีกต่อไปแล้ว
切り倒し立ち上がる霧。
แต่มันจะจั่วการ์ดโจมตีสองใบนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยตอนแรกถ้ายังไม่มีท่าเก็บหมอกนะครับ
沈み込む黒い。
เรามีอะไรก็ใส่ๆไปก่อนครับโจมตีไปก่อนเท่าที่จะทำได้
命令を防いで。
รอ turn ถัดไปครับผม
表こんなのは
เผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้นะครับ ที่เป็นรูปดาบแบบนี้ตรงหัวมอนนะครับ คือ turn ต่อไปเขาจะตีเรานะ เป็นรูปดาบรูปโล่แสดงว่าเขาจะตีไปด้วยเพิ่มเกราะไปด้วยนะครับ เราก็ต้องเตรียมตัวให้ดี
切り倒します。
โอเค ปานหมอกมาแล้ว ต่อให้เป็นสอง action point เราก็ต้องใช้ไปก่อนนะครับ เหมือนที่ผมบอกว่าแล้วแต่สถานการณ์นะครับ เหตุผลที่ผมบอกว่าลินต้องมีแคทเซียส
元気が出ましたか？
ก็เพราะแบบนี้แหละครับ
運を試してみよう。
บอกเลยไม่เกินความคาดหมายจั่วมาเลยครับ
裏か運命というべきかね。
การ์ดที่คุณก็รู้ว่าใคร ไหนวะ นี่ เจอกูแน่ใช้ทีละใบนะครับเหมือนที่ผมบอกว่าถ้าใช้ซ้ำ
命令を波紋のごとく。切り倒します。
มันจะหายไปเลยนะ
立ち上がる霧。
หนึ่งดอก สองดอก
沈み込む黒い霧。
อ่า แล้วจั่วใหม่ครับ
命令を波紋のごとく。
แล้วทำวนซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
切り倒します。立ち上がる霧。
แค่นี้แหละครับ combo น้องลิน แบบคร่าวๆ แล้วแต่เพื่อนๆจะพลิกแพลงนะครับ สุดท้ายแล้วผิดถูกประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม และก็คลิปที่ผ่านมาผมอาจจะทำไม่ละเอียดมากนัก แต่ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องดาวปลดล็อกเนี่ยผมยังไม่ทำแล้วกันนะ เพราะว่าตัวผมก็ยังไม่ปลดล็อกเหมือนกัน ผมไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่ามันดียังไงนะครับผม ส่วนเรื่องทีมเนี่ยผมไม่ขอพูดแล้วกัน แต่แคสเซียสเนี่ยยังไงก็สำคัญจริงๆ เพราะมันจั่วการ์ดได้ตลอดนะครับ วันนี้ยังไงผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คลิปนี้คงจะเป็นลินคลิปสุดท้ายแล้ว รอตัวใหม่มาเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับผม ยังไงวันนี้ไปละ